อย่างรอปัดรอบว่าน้องนัากะน้องสาก็น้ํากรบกไว้ขนาดอืได้บัดนนี้ไปยไปจังไดมาจังไดยังรลยังรอยังเบิ่ง แต่ละมือแต่ละเว้นบอดได้ไปทั้งได้อยู่กับบัตรกับว่าแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้พูน <c> ท <oughs> ี่้าไปพ่นบัตรให้อาอยางอ่อมบัตรเลยมือน,นี่กันมันหลายกับสิใส่ EP 2สองคลิปสองนนี้คลิปแรกของวันที่ยี่สิบ วอาใครได้รงขอโทษขอภัยเด้อพอแม่คู่า่าจันขอโทษขอภัยหลายๆครับผมแดดกระแดดซาลานี่มองจอดรถจอดเนี่ยย่าฝ่ายย่าฝนแม่ออกออกมาจำสินนางหลอเบึง ไปจ no? tamam. ังไรมาจังไรเบื้องต้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วแดดแห้งโอดเป็นได้ยยดแสงระดับตัวกราหอกก็แหกห้องออกออกอแอกด้วยน้ำมันนี่ Nhìn ta xiang. <coughs> nhang bưng. Nhang ồm lơi, này nhang ồm lơi. Sở thàn thi quang quang đi. đường đây được bỏ về thằng ngọt đang bưng โอ้ไปไปไปไ,ปไปสบัยเนะาะสบัยครักดูนี้เรอว่า โอ้ตตยฮ้อนว่าเป็นตะยูโอ้ออกมาทาั้งนอกกับไทยได้คือกันควรน่ะเห็นบ่งามขนาดมันปลาเห่บ่เอาบ่าึเาไม่เห็นมาตัดจะเอากู้เลกเทียดิง่ง วด,ดิ้งโอ้วด,ดิ้งมาหนีเลยล่ะมาหนีถ่ายคลิปวด,ดิ้งมาหนีไหมโอ้ยพุ่นอ่ะไม่เงี้ยไปเสยเขาไ, <laughs> ไปในบ้านนี้แล <laughs> ้วโอ้ อ้าวคนนีสิมาอยู่วัดสีสุวรรณมาอยู่เด้อพี่นออ้องเอ้เมื่อไหรแล้วกวดไปไหมไร่ผลอะยางรออีกเลือบก่อดกันอย่มันได้พูยลาก,กันบวด,ดิงดด่งบวดิ่งบวดิ่งมาเขากล่องเลยเร็วเร็วเร็วดังฮอดทั่วประทั่วโลกดิมึงมันนี่บวด,ดิงดด่งบวด,ดิง่งบวดิ่งนิ่ง แถบ,บดิ้งนะดิงดิงเสื้อแถบกห้านี่ดิงมากไปดิงมันแนมนหาแม่ติหึง <c oughs> จอบคักจอบแน่แท้โอ้ยย่อนเสียงเราไปเห็นน่ะไายไปตาเอ้ยพอมีคนบึงปัะธานมีซื้อเสียงมีโรงดังคือเพิน่น ยังลาอยังลาอยังละางละอ้อมอ้อมบัดอ้อมบัดไปตะพืตอตะพือรวดต้นใหม่ก็หลายหนกกับพน,นก ปลามันนี่โอ้โหน่ะต้นหม่เบิ้งเบืง,บงต้นหม่ต้นใหญ่งนี่พื่อนนะกุฏินี่แหละเขตเดียนของวัดสีส่วนบ้านนน่นรวมนี่ยบอกว่าทั้งบัดนี่ยก็คือ 17ไร่กว่าว่าซั่นบ่17ไร่กว่าๆนี่พุ่นนี่บ่ห้องน้ํานี่ที่แม่นปีใหม่แล้วพุ่นตี้ข่อยสิได้เฮ็ดนี่เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้บ่ทันได้นั่นอยู่น่ากะว่าปีใหม่ใบุดะห้องน้ําใหม่นี่ ต้นใหม่ซุกนี่โอ้มันก็นไปแต่ตัดออกกูดีแล้วเนาะมันไก่ห้องน้ำหาคน,นโพกเข้าไปโอ้คนอ่อนะสองสามสี่หาห,าห้องห้องน้ำห้องซุกค้านี่หาห้องห้องอาบสองหง้อง อันนี่นี่คือบรอิวัดสุดนี้ไปไปไปน่ะก,กุฏิน้องผุ่นมอนได้ผ้าไปเบิงผ้าไปเบิงกุฏิไปดูกุฏิส,สักทีเอาคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนนะเดีย๋ยวเบิ่งงคอย ติดตาม EP 2เด้อ